อ่านักเรียนนั่งนะคะ ได้เวลาทานข้าวแล้วคุณครูจะลานักเรียนเนาะอ่า
คุณครูก็เมื่อยเหมือนกันนะ
มาน้องดินมา
บ่เมื่อยดอกกันนะ จ้า
อ่าคุณครูไม่เหน็ดไม่เหนื่อยนะคะ
บ่เมื่อยกับบ่เมื่อย เออ
คุณครูไม่เคยเหนื่อยเลย ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยแล้ว
สุดยอดมากนะคะ อ่า
เสียดายเมื่อกี้ใช้ไม้ไม่ได้
เนาะเมื่อกี้ใช่
ไม่งั้นจะได้ฮิอ่าฮิอ่าฮิอ่าเนี่ย
เฮ้ยเนี่ย อ่ะตอนนี้
อ่าครูเลลานักเรียน
เวลา สิบสองนาฬิกาห้านาที
เลทไปห้านาที
เลทไปห้านาทีนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะ
เลยไม่ได้กินลาบเป็ด
เลยไม่ได้กินลาบเป็ดจริงๆเราเตรียมลาบเป็ดมาด้วยนะคะไม่เป็นบูดหรอบอก ค่ะสำหรับวันนี้นะคะทีมงาน คุณครูจิตอาสาโรงเรียนผู้สูงอายุการบริหารส่วนตำบลบกนะคะดิฉันนางสาวนภาเกณฑ์เท้าเลขานุการนายกการบริหารส่วนตำบลบกน้องลีลานักพัฒนาชุมชนแล้วก็น้องดิดนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ในวันนี้นะคะแล้วก็ วันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดนะคะด้วยกายกรรมวจีกรรมสลังพลั้งพลาดด้วยวาจาก็ดีกายด้วยการกระทำก็ดีนะคะต้องขอกราบประทานอภัยคุณพ่อคุณแม่ด้วยซึ่งวันนี้เต็มไปด้วยความรักความ สนุกสนานที่จะมามอบให้นะคะถ้าผิดพลาดก็ต้องขอกราบประทานอภัยไว้ณโอกาสนี้นะคะสุดท้ายก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ซ้ายหัน